สบายดี
สบายดี
สบายดีพี่ๆ FC หมดทุกคนเด้อ ตอนนี้เนาะทุกคน แม่น้องปานมาเปิดคลิปอยู่ที่เฮือนแม่เนาะ อยู่เฮือนแม่บาง <laughs> มื้อนี้แม่น้องปานจะเอาของมาเซอร์ไพรส์ลูกปานที่ว่าเพิ่นได้เฮียนระยะ 5 เดือนเนาะ ของภาคเฮียน 1 เพิ่นได้ที่ 1 ของห้องเนาะ นักเฮียนในห้องมี 45 คนเนาะ มีของมาเซอร์ไพรส์ลูกปานเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ดีใจแฮงเนาะ <laughs> กำลังสิเปิด แต่บ่เปิดจักเทื่อ เพิ่นว่าปานใดแม่สิเอามาให้ลูกเบิ่ง แม่นอีหยังเนาะ ดีใจแฮง
น้องปานถ้าตอนเช้านะทุกคน
<laughs> ดีใจแฮง บ่ฮู้ว่าแม่นอีหยังก็ยังดีใจแท้ดีใจว่า
ขนาดยังบ่ได้เปิดได้ยิ้มกันละ
<laughs> แม่น้องปานไปเวียงทุกคน ตอนไปแม่น้องปานก็บ่ได้รีวิวให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เพราะว่าแม่น้องปานไปเฮ็ดเวียกส่วนตัวแล้วนึงเนาะ ก็คือว่าหนึ่งมาแม่น้องปานไปเอาบัตรประจำตัวให้น้องลี่แด่ แม่น้องปานก็ไปเอาปึ้มสำมะโนครัวแด่เนาะ เพราะว่าแม่น้องปานต้องได้ไปเฮ็ดปึ้มสำมะโนครัวนะ เดี๋ยวแม่น้องปานจะเอาให้เบิ่งเนาะ ของแม่น้องปานที่ไปเฮ็ดมา ตอนไปก็บ่ได้รีวิวเนาะ ตอนมาก็บ่ได้รีวิวให้อันพี่ๆ FC เบิ่งนำกันเนาะ เพราะว่าแม่น้องปานไปฟ้าวมาฟ้าวหั้นนะ
รับตา
มีซองเอกสารของแม่น้องปานเนาะ แล้วก็มีของให้ลูกปานอยู่ในนี้ <laughs> มาเบิ่งนำกันเลยทุกคน อยากเห็นหยังเนาะ
เกลือได้ไหม
นี่ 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 แม่นหยัง
อันนี้แม่นอันเดียว อันนี้
แม่น้องปานซื้อปึ้มมาให้ลูกเนาะ เป็นของขวัญที่ลูกปานเฮียนได้ที่ 1 เสังได้ที่ 1 เนาะ คะแนนน่ะ 4 เดือนเนาะ 5 กับอันคะแนนเสังเนาะ มารวมกันแล้วมาหารใส่ เบิ่งเอาคะแนน 3 4 เดือนเนาะ มาบวกแล้วก็มาคูณมาหาร แล้วก็เฉลี่ยออกเท่าใด แล้วก็มาเฉลี่ยออกมาแล้ว แล้วก็มาใส่คะแนนเสัง แล้วก็หาร 2 แล้วก็มาหาร 2 เนาะ ออกมาเท่าใดเป็นคะแนนภาคเฮียน 1 เนาะทุกคน และลูกปานก็ได้คะแนน
แม่
ที่ว่า
อ่านอันนี้ให้ฟัง
มาเฉลี่ยเพิ่นได้ที่ 1 ของห้องเนาะ
แม่ ลูกจะอ่านอันนี้ให้ฟังเด้อ
แม่น้องปาน
เฮียนภาษาอังกฤษด้วยตนเอง
อ่านให้ หวา เออ นี่ อ่านให้เพิ่นฟัง พี่ๆ เฮียนภาษาอังกฤษด้วยตนเองเนาะ อันนี้เนาะ ซื้อมาให้ลูกปาน
อันนี้ของใคร
ความจริงแม่น้องปานซื้อมาสองหัวเด้อนี่ ตัวนี้ให้อั่งเปาเนาะ ตัวนี้ให้เอื้อยปาน
อุ้ย
ดีใจบ่ เพิ่นทารุ่นมาตั้งแต่มื้อวานเนาะแม่แต่แม่น้องปานบ่ได้เอาให้เพิ่นเบิ่งว่าแม่นหยังเนาะของขวัญแม่เอาให้ ดีใจอยู่ว่า บ่ได้ซื้ออีหยังเนาะซื้อปึ้มนี่ให้หัวหนึ่ง
หนูอยากได้อันนี้
สองหัวนี่100 บาทเด้อสองหัวนี่
10 บาท
50,000 กีบเนาะซื้อสองหัวนี่100 บาท
อันนี้อ่านว่าจังไหน อันนี้อ่าน
อันนี้ก็อ่านแม่ลูกอ่านมาจังได
ภาษาอังกฤษใน ชีวิตประจำวัน
แม่นแล้ว วันนี้มาเบิ่งของแม่ แม่ไปเอาเนาะตัวของแม่นี่ก็คือว่า แทนแทนแทน อันนี้เป็นเอ้าตัวนี้บ่แม่นซ้ำตัวนี้เป็นปึ้มผ่านแดนเนาะ
<laughs>
ไปเที่ยวไทยได้ประมาณ 3-4 มื้อเนาะตัวนี้คันทาได้ไปเนาะ
เขียนดิ้นไป
แต่แม่น้องปานเฮ็ดมาบ่ทันได้ไปจักเทื่อนี่ก็มีลูกพร้อมมีผู้ติดตามก็คือว่ามีลูก สองคนนี่
ผู้ติดตามเลย
แล้วก็ แม่นแล้วก็นี่เนาะ
แม่น้องปาน
แม่นแล้ว
เอา ติดใส่อะไร
เสร็จแล้ว อันนี้ ยังปึ้มสัมมโนครัวอยู่ใส่อยู่นี่ปึ้มสัมมโนครัวนี่เนาะยังบ่ทันได้ไปจำกาของปกสเมืองเนาะทุกคนเราต้องไปเอาอยู่พุ่นมาแล้วก็ต้องได้ไปจำกาอยู่อันปกสเมืองเนาะเพิ่นจะจำกาประทับตาซะนี้ให้เฮาเนาะ
English
นี่ เพิ่นจะประทับตาซะนี่เนาะเป็นกาแดงเนาะ
อุ้ย
แต่ว่าตอนนี้แม่น้องปานยังบ่ได้ไปเฮ็ดทาเบิ่งมือวันจันทร์แม่น้องปานไปการแม่น้องปานก็สิไปให้ปกสเมืองเพิ่นจำกาแดงซะนี้จึงสามารถนำใช้ได้เนาะทุกคน อันนี้ก็คือสมาชิกอยู่ในครอบครัว
อ่าน
นี่ อันนี้แม่นสมาชิกนี่
ใส่ใส่
อันนี้แม่น หัวหน้าครอบครัว
ใส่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 แม่ใส่
<laughs> ต่อมากะนางสุดารัตน์สร้อยพรหมจันทร์เนาะหัวหน้าครอบครัวแม่น แม่น้องปานเนาะนางป้อมสร้อยพรหมจันทร์แล้วก็ผู้ อันนี้เนาะตามนี้ก็เป็นลูกเนาะลูกหนึ่งคนก็คือมีลูกสองคนเนาะหนึ่งนางสุดารัตน์เนาะสร้อยพรหมจันทร์ แล้วก็ท้าวสินวัฒน์สร้อยพรหมจันทร์เนาะ ในปึ้มหัวนี้มีสมาชิกในครอบครัว
สไป
สามคนก็คือมีหัวหน้าครอบครัว ก็คือแม่น้องปานเนาะแล้วก็สมาชิกก็มีลูกสองคน <laughs> ประมาณนี้เด้อ สิ่งที่แม่น้องปานไปเวียงจันทน์ก็ไปเอาปึ้มหัวนี่แหละเนาะทุกคนแล้วก็ไปเอาอันบัตรประจำตัวน้องลี่แด้เนาะ
แม่ซื้อมาให้ลูก
ประมาณนี้แต่ว่าของแม่น้องปานยังบ่แล้วยังไปจ้ำกาแดงของปกสเมืองเนาะทุกคน
ไออ่านว่าจังไหน เนี่ย
โอ้ อันนี้ปึ้มตัวนี้เนาะ ปึ้มอันนี้ไปเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเอง แม่น้องป่านซื้อมาให้ลูกป่านเรียน นี่ มันจะมี A B C เนาะนี่ มันมี A B C D มันมีรูปอยู่แนวนี้นี่
อุ้ย ครับก้อนของลูกเอ้ของลูก
อันนี้เป็นของอังเปาแม่ซื้อมาให้อังเปาเนาะซื้อมาสองหัว แต่ก็เฮียนนำกันนั่นแหละเนาะ นี่
อ่านคืน
เออ อ่านมาจากไหนนี่
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z
โอเคว่าเราปากเป้าเลยบัดนี้เล่าให้พี่ FC ฟัง
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z
โอ้ เก่งแท้ชมเชย <laughs> เก่งแท้เนาะสมแท้นะนี่ สมได้ทีนึงอยู่ในนักเรียนในห้องแท้ อันนี้มันตัวหยัง อันนี้ไหม
อันนี้พิมพ์ง่ายอันนี้พิมพ์น้อย
ว่าอันนี้เด้
ตัวเหียน
ตัวเหียนหรือตัวเขียน
ตัวเขียน
ตัวเขียนหยัง
โอ้โห
อ่านนี่อ่านนี่ตัวเขียนหยัง
ตัวเขียนง่าย
เออ อันนี้เด้
ตัวเขียนน้อย
โอ้ เก่งแท้ยังอ่านได้อยู่เนาะ อันนี้เด้
ตัวพิมพ์ง่าย ตัวพิมพ์น้อย กลางอ่าน
อันเดอร์กลาง
เออแม่ กาย
การ
การ
การเนี่ย
การอ่าน
เอออันนี้
พยัญชนะ
เออโอเค โอ้ เก่งแท้ว่ะ
อันนี้เดี๋ยวแม่บอกอ่าน
<laughs> อ่านเอาซื้อมาให้ลูกเหียนเนาะ นี่ มันจะมีแบบว่ามีโต๊ะมีตั้งประมาณนี้เด้อทุกคนเนี่ย ซื้อมาให้ลูกอ่านลูกเหียนเนาะ
เอออันนี้เหียนก็ลูกเหียนก็อันนี้
ได้เหียนว่า pencil อ่ะ
อันนี้แม่น pen
pen
pen บิ๊ก
หว่า
เออ
pen สมบอ
อืม pen
เออพินเออ pen วะ <laughs> ปากกา เออ pen
pen บิ๊ก
เออ pen เออ pen บิ๊กหรือว่าปากกาแหละเนาะ
ปากกา
ซอดำจะเลย
อันนี้สอดำ
อันไหน
Pen.
That is a pencil. ສໍດຳ.
ສໍດຳ.
ອັນນີ້ມັນມີຕົວລາວແປໃຫ້ພ້ອມເດີ້ທຸกคน ສະນັ້ນແມ່ນ້ອງປານມາຊື້ຕົວແບບນີ້ມາໃຫ້ລູກຮຽນ ກໍຮຽນດ້ວຍຕົວເອງເນາະ ເພື່ອໃຫ້ລູກຮຽນອ່ານ ຮຽນເວົ້າ ຮຽນຝຶກໄປເທື່ອລະເລັກເທື່ອລະນ້ອຍຫັ້ນນະ.
ແມ່ ຂອງລູກແມ່ອ່ານຈັ່ງໃດ?
ອັນນີ້ມາເບິ່ງຂອງລູກປານ ປຶ້ມຫົວນີ້ເນາະ. ໂອ້ ຫົວນີ້ຫົວໃຫຍ່ແທ້. ຕົວນີ້ກໍຄ້າຍໆຄືກັນ
ອັນນີ້ລູກອ່ານໄດ້ ອັນນີ້ນະ ອັນນີ້ນະ.
ອ່ານວ່າຈັ່ງໃດ?
English.
English.
ເອີ English.
ນີ້ເປັນຟ້າ ອັນນີ້ກໍມີ ABC ຄືກັນເດີ້ທຸກຄົນ ມີຄືກັນເນາະ ຄ້າຍຄືກັນເລີຍນີ້.
ວ້າວ.
ຕ່າງແຕ່ວ່າຕົວນີ້ອາດຈະຍາກກວ່າໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ນີ້ ຕົວນີ້ຈະມີການນັບ ມີອີ່ຫຍັງຄືກັນເນຍ ມີຕົວເລກຄືກັນ ແຕ່ວ່າຕ່າງວ່າຕົວນີ້ມັນຈະຮຽນ ມັນຈະຍາກກວ່າກັບຫົວເນາະ ຍາກກວ່າຫົວນີ້ເນາະ ຫົວນີ້ນະຍາກ ຫົວນີ້ຈະຍາກກວ່າຕົວນີ້ເນາະ ຕົວນີ້ມັນຈະງ່າຍ.
ແມ່ນຊື້ຕົວຍາກໃຫ້ລູກ. ອັນນີ້ອ່ານວ່າຈັ່ງໃດ?
ນີ້ ອັນນີ້ມັນມີຕົວຄວາມແປນີ້ ສະຫຼະອວງ ສະຫຼະເອືອງ ສະຫຼະເອືອງ ສະຫຼະອາມ ສະຫຼະອິມ ສະຫຼະອີມ ເດ້. ອັນນີ້ເປັນພາສາອັງກິດຕົວນີ້ນະ. ນັ້ນແຫຼະ.
ອ່ານຫຍັງອັນນີ້?
ອັນນີ້ແມ່ກໍບໍ່ຮູ້ແລ້ວ ແມ່ກໍບໍ່ໄດ້ພາສາອັງກິດຄືກັນເດີ.
ວ້າວ.
ອັນນີ້ມັນມີອັນ ອ່ານເປັນພາສາລາວເນາະ ແປ ມີອັນຟ້ອງເປັນຄວາມລາວເນາະ ເປັນພາສາອັງກິດນີ້ນະ ຄືຍົກຕົວຢ່າງຄື one ນີ້ເນາະ one ນີ້ພາສາອັງກິດນີ້ one ນີ້ one ນີ້ມັນຈະມີອັນ ເພິ່ນກໍຂຽນເປັນພາສາລາວວ່າ one ໃສ່ເນາະ ວ່າໜຶ່ງຫັ້ນນະ. ກໍບໍ່ໄດ້ຫຍັງຫຼາຍເດ້ທຸกคน ໄປວຽງມານີ້ກໍໄດ້ແຕ່ປຶ້ມສອງຫົວນີ້ເນາະ ມາຕ້ອນລູກຊາຍກັບລູກສາວ ແຕ່ວ່າອັງເປົາບໍ່ໄດ້ເຂົ້າອັນກ້ອງນຳເນາະ ອັງເປົາອอกໄປຫຼິ້ນຢູ່ນອກເນາະ ມີແຕ່ລູກປານແລ້ວ ເພິ່ນຖ້າເບິ່ງປຶ້ມຢູ່ຕັ້ງແຕ່ດົນແຕ່ນານ ຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າມາ ຕັ້ງແຕ່ມື້ຄືນນີ້ເນາະ. <laughs> ປານໃດແມ່ຊິເອົາມາໃຫ້ລູກເບິ່ງ ປานใดເພິ່ນຖ້າລຸ້ນຢູ່. <laughs> ແມ່ວ່າ ເອີ ແມ່ຖ່າຍຄລິບກ່ອນ ປານໃດແມ່ຊິຖ່າຍ ປານໃດແม่ຊິຖ່າຍຄລິບ ຕະຫຼອດເລີຍ. <laughs> ດີໃຈແຮງໄດ້ປຶ້ມ ເອົ້າ.
ຂອບໃຈ.
ເອີ ຄຳຮູ້ອີກ.
ເລືອກເອົາຕົວນີ້ມາ.
ເອີ ຕົວໃດກໍໄດ້ ຮຽນໄປນຳກັນ. ເອົາ ຂອບໃຈພີ່ໆ FC.
ຂອບໃຈພີ່ໆ FC ເດີ ທີ່ເອົາເງິນມາໃຫ້ນ້ອງປານຊື້ປຶ້ມນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ຖ້າ FC ບໍ່ຝາກເງິນໃຫ້ນ້ອງປານກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຊ້ຳເນາະທຸກຄົນ.
ແມ່ນບໍ່?
ຂອບໃຈອີ່ຫຼີ.
<laughs> โอเคเนาะทุกคน แม่น้องปานไปเวียงมางวดนี้ก็บ่ได้หยังเนาะเพราะไปฟ้าวมาฟ้าวก็บ่ได้พาลูกไปนำเนาะแม่ทีแรกแม่น้องปานว่าถ้าลูกเส่งได้ทีหนึ่งเนาะแม่น้องปานจะพาลูกไป เที่ยวเวียงจันทน์สิเด้แต่ว่าบ่ได้ไปตามจุดประสงค์ที่แม่น้องปานได้เว้ากับลูกเมียนเนาะเพราะว่าอิงใส่งบประมาณของเฮาเนาะมีงบน้อยนะ เฮาก็เคี่ยวไปเคี่ยวมาสิเนาะ คันเอาลูกไปนำมันก็จะหมดงบหลายได้สิเนาะก็เลยว่า บ่ได้เอาไป ก็เลยว่าปะแม่นอยู่นำแม่เนาะปะอยู่เฮือนแม่
อุ้ย
อยู่นำสอรี่เนาะ
ลูกอยากเอาตัวนี้นะมันอ่านได้อันนี้ดิ
สำหรับคลิปนี้เด้อทุกคนแม่น้องปานก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่น้องปาน Channel นะทุกคนฝากทุกคนไปติดตามแม่ด้วยทุกคนบ๊ายบาย
โอเคเด้อทุกคนถ้าไผผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเข้าไปฮับเบิ่งฮับชมเข้าไปติดตามช่องแม่น้องปาน Channel ด้วยนะทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
ทำไมแท็กมือกันบ่
แท็ก แท็ก โอ้ โอ้โอ้